เพราะเป็นผู้หญิงไม่แคร์ใคร ฉันจึงเป็นเจ้านายตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว eBay ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์สบายๆแบบนี้นะคะ พี่เอมีหนังสือเล่มหนึ่งมาแนะนำนะคะ นั่นคือหนังสือชื่อว่า GIRLBOSS ค่ะนะคะ เป็นหนังสือแปลนะคะ GIRLBOSS นะคะ ได้ถูกขายไปแล้วเป็นหนังสือระดับ Bestseller นะคะ แล้วก็ขายไปแล้วมากกว่า 1 ล้านเล่มนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยก็แปลมาเป็น ภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว อยู่กับสำนักพิมพ์WeLearnนะคะ ใครสนใจอยากอ่านก็สามารถที่จะไปอ่านนะคะ ซื้ออ่านหนังสือเล่มนี้ได้เลย แต่พี่เอวันนี้นะคะก็จะมาสรุปนะคะ หนังสือเล่มนี้ทำไมถึงอยากหยิบยกมาให้กับพี่น้องชาว eBay มากๆ ก็เพราะว่าเป็นหนังสือที่เหมาะสำหรับคนที่ขายสินค้ามือสองบน eBay หรือขายสินค้าที่เป็นเสื้อผ้าบน eBay ใครไม่ชอบอ่านหนังสือไม่เป็นไรนะ คุณสามารถที่จะไปดู Netflix ได้ค่ะ Netflix น่ารักมากๆเลย หยิบเอาหนังสือเรื่อง GIRLBOSS ค่ะ แล้วสร้างออกมาเป็นซีรีส์นะคะ เป็นซีรีส์หนึ่งเนี่ยทั้งหมด 13 ตอนนะคะ ให้เราเข้าใจบริบทในหนังสือเล่มนี้ได้เลย ใครไม่ชอบอ่านไปดูซีรีส์ได้เลยนะคะ สนุกมากพี่เอว่าเสาร์อาทิตย์นี้ดูปุ๊บจบปั๊บมีกำลังใจมีไอเดียในการขายสินค้าบน eBay เลยค่ะ เพมาสรุปให้นะคะ จากหนังสือเรื่อง GIRLBOSS เนี่ย เราจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะ มากๆในการขายสินค้าบน eBay อย่างแรกค่ะ คือเรื่องของ mindset โซเฟียเนี่ยก็คือว่าเป็นผู้หญิงที่มี mindset ของการเป็นเจ้าของกิจการอย่างชัดเจนเลย เขาเรียนมหาวิทยาลัยปีหนึ่งแล้วก็ลาออกมาเลย แล้วเขาก็รู้ตัวเองว่าเขาไม่ชอบอ่ะ เขาไม่อยากจะไปเป็นลูกน้องของใคร เขาอยากมีร้านของเขาที่ขายเสื้อผ้าเป็นของเขาเองนะคะ เนี่ยแหละ แล้วทำให้แรงบันดาลใจเนี่ย mindset เนี่ยมันจึงผลักดันให้ตัวเขาเนี่ยมีไอเดียต่างๆมากมาย อย่างที่สองนั่นคือ passion ค่ะ เขามีความรักความชอบหลงใหลในเรื่องของเสื้อผ้า เขาเนี่ยไม่ได้มีเงินทุนนะคะ ออกจากบ้านมาหนีออกจากบ้านมา ลาออกจากมหาวิทยาลัย แล้วมาเตรียมสร้างตัว แล้วเขาก็รู้สึกว่าในแรงกดดันที่เขาเจอ เวลาเขาไปสมัครงานที่ไหนนะคะ เขาก็ทำงานได้ไม่ถึง1สัปดาห์ เขาก็โดนไล่ออก ไปสมัครงานอีก ทำงานได้1สัปดาห์ก็โดนไล่ออก เขาก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้ แต่มันมีปัญหาเรื่องค่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าใช้จ่ายต่างๆ เยอะแยะมากมาย ทำให้ตัวเขาต้องไปขโมยนะ ต้องไปเป็นคนขโมยเลย เพราะเขาไม่มีสตางค์อะแต่วันนั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขารู้แล้วแหละว่าถ้าเขาจะขายเสื้อผ้า ในปี 2006 ตอนนั้นนะคะ คนที่เปิดร้านค้าที่ขายเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยเต็มไปหมดเลย เขาตัวเขาเองก็อยากมีร้านเสื้อผ้าใช่ไหมคะ อยากขาย แต่เขาไม่มีเงิน แล้วตัวเขาก็เป็นเด็ก เขาอยากจะเปิดร้านมันก็ไม่ได้ พ่อก็ต้องเซ็นอนุมัติให้เขาอยู่ดี เพราะว่าพ่อต้องเป็นผู้ปกครองเขานะคะ เพราะเขาคือไม่ว่าเรื่องของการเงิน เขาก็ยังไม่มีเงิน ไม่มี statement ไม่มีเขาเรียกว่าใบประกันสุขภาพประกันสังคมอะไรไม่มีอะไรสักอย่างเลย ฉะนั้นเขาต้องสร้างตัวเองขึ้นมาค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ในช่วงจังหวะชีวิตนั้นนะคะ เขาก็มีเงินเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ มีเงินทั้งน้องตัวน่าจะ10เหรียญนะคะ แล้วเขาก็เดินเข้าไปในร้านวินเทจ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ไปเจอเสื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่ง แล้วก็ขอต่อรองนะ ก็ซื้อได้มา9เหรียญ แล้วเขาก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตตัวนั้นนะคะ ใส่กับตัวเอง แล้วถ่ายรูปตัวเอง ก่อนที่เขาจะทำแบบนั้นนะทุกคน เขาเหมือนกับพวกเราเลยที่ทำ Data Mining กันอะเราอยากจะขายอะไรบน eBay เขาอยากจะขายเสื้อผ้าวินเทจบน eBay เขาเข้าไปดูก่อนว่าแต่ละคนเนี่ยใช้ keyword ยังไง ถ่ายรูปยังไง ผลปรากฏว่ารูปทุกรูปที่ขายเสื้อผ้าวินเทจบน eBay เนี่ย ก็คือวางกับพื้นแล้วถ่ายแบบนั้นเลย วางกับพื้นทั้งนั้นเลย ยับยับแบบนั้น ไม่มีหุ่นไม่มีอะไรเลย เขาก็เลยรู้ทันทีว่าโอเค งั้นเขาจะต้องเอาตัวเขาเนี่ยมาเป็นแบบ แล้วเขาก็ตั้งกล้องเลยนะคะ แล้วถ่ายตัวเอง แล้วเขาก็โพสต์ขายบน eBay สินค้าชิ้นแรกที่เขาโพสต์ขายบน eBay นะคะ เขา start bid ที่10เหรียญ เขาซื้อมา9เหรียญเนาะ start bid ที่10เหรียญ ผลปรากฏว่าเขาจบประมูลไปที่600กว่าเหรียญทุกคน ยอดเยี่ยมมาก นี่คือชิ้นแรกของเขาอะเขาตื่นเต้นมาก แล้วเขารู้ได้เลยว่า เนี่ย เขาจะมีร้านค้าแล้ว แต่ร้านค้าของเขามันสุดยอดมาก นั่นคือการขายสินค้าบน eBay เขาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วอะบน eBay นี่คือการเปิดร้านของเขา ถึงแม้ว่าในสมัยนั้นนะคะ ออนไลน์เนี่ย มันยังไม่ได้เติบโตมากเหมือนปัจจุบันนะคะ แต่เขาคือคนแรกที่เขาเห็นโอกาสตรงนี้ค่ะ ปรากฏว่าเขาเนี่ยก็เริ่มขายสินค้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ขายดีเลยนะคะ สิ่งที่เราดูหนังเรื่องนี้แล้วเราจะได้ไม่ว่าจะเป็น mindset ไม่ว่าจะเป็น passion แล้ว แต่สิ่งที่มันต่างก็คือว่าในวงการที่เขาอยู่เขาขายวินเทจเหมือนกับเพื่อนๆในวงการของเขานั่นแหละ แต่เขาสร้างความแตกต่างนั่นคือเสื้อผ้าวินเทจที่เขาซื้อมา เขาจะมาออกแบบใหม่ อาจจะมาตัดแขนออกจากที่กระโปรงมันยาวไป ก็คือตัดให้มันสั้นลงเพื่อความทันสมัยมากขึ้น เข้ายุค คือยังเป็นสไตล์วินเทจ แต่อยู่ในยุคสมัยของเขา ที่เขาอ่ะเป็นวัยรุ่นที่เขาสามารถใส่แล้วมันเก๋ๆ แล้วมันมีสไตล์เป็นของตัวเขาเอง ทำให้ผลของยอดขายของเขาอ่ะขายดีมาก ร้านค้าของเขาบน eBay เนี่ยชื่อว่า Nasty Girl Vintage นะคะ ขายดีมากๆเลย จนทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้น เวลาเราดูหนังเรื่องนี้เราจะได้เรื่องของสินค้าด้วยนะ เราจะได้เห็นความแตกต่าง เราจะเห็นถึงไอเดียนะคะ เราจะเห็นถึงการใช้ keyword ของเขา พอเขาขายดีนะ จากที่เขาเอาตัวเขามาเป็นแบบ เขาก็เอานางแบบจ้างนางแบบมาเป็นแบบในการถ่ายรูป ในการขายของบน eBay อะค่ะ สิ่งที่มันถึงจุดเปลี่ยนของเขานะคะ นั่นก็คือว่า มันเป็นแบบนี้จริงๆในโลกของ eBay นะ เมื่อไหร่คุณขายดีมากๆ มันก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ โซเฟียเนี่ยเขาขายดีมากนะคะ ในระยะเวลา 2 ปีที่ขายบน eBay สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า eBay ปิดร้านของเขา โซเฟียเนี่ยโดน suspension ร้านเขาถูกปิดค่ะบน eBay เพราะเพื่อนคู่ค้าทุกคนที่ขายเสื้อผ้าวินเทจทั้งหมด ได้มีการร้องเรียนกับทาง eBay ว่าโซเฟียทำผิดกฎของ eBay นะคะ สมัยก่อนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาลิงก์จากข้างนอกเนี่ยเข้ามาในเว็บของ eBay ได้ หรือจากใน eBay เอง store ของ eBay เรากดแล้วลิงก์ออกไปสู่เว็บไซต์ข้างนอกได้ ซึ่งโซเฟียเขาทำแบบนั้นนะคะ แล้วปรากฏว่าพอเพื่อนคู่ค้ารู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ยอดขายโซเฟียเยอะมากๆบน eBay นะคะ เป็นหลักล้านเลยนะ ก็เพราะว่าเขาทำกลยุทธ์วิธีนี้ ก็เลยฟ้อง eBay eBay ก็เลยจัดการ เราลองนึกภาพนะ คนกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งกับโซเฟียหัวเดียวกระทิมรีบ eBay เขาจะฟังใครคะ แน่นอนนี่เรื่องจริงค่ะ พี่เอกก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว eBay ก็แค่ตัดเนื้อร้ายชิ้นเดียวออกไป ก็คือจบ คุณรู้ไหมคะว่าโซเฟียเขารู้แล้วแหละ เขามี mindset ของเขา เขาไม่ได้มาเสียอกเสียใจ เขาเสียใจนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจ เขาเสียใจมาก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ การเสียใจของเขาอะค่ะ มันทำให้เขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจไปต่อค่ะ เขาเลยเปิดเว็บไซต์ของเขาเองนะคะ ชื่อว่า Nasty Girl ปัจจุบันนี้เขามี IG ของเขานะคะ เราสามารถเข้าไปซื้อใน IG ของเขาได้เลย ซึ่งใน IG ของเขาเนี่ย ทำให้มียอดผู้ติดตามถึง 4,900,000 คนได้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้มันเป็นอะไรที่กลมกล่อมมากๆนะคะสำหรับพี่เออ่ะนี่คือโลกของ eBay อย่างแท้จริงเลยก่อนที่คุณจะขายคุณจะเจออุปสรรคมากมายต่างๆเข้ามาแต่เวลาคุณขายได้แล้วแล้วขายดีพัฒนาร้านของตัวเองจนขายดี เมื่อไหร่ก็ตามพอถึงจุดถึงขายดีก่อนที่คุณจะไปถึงจุดที่ขายดีเพมั่นใจเลยว่าเราควรที่จะต้องหาทางออกคือหารายได้หลายช่องทางเพื่อรองรับไว้ อย่าเอาตัวเองมามีรายได้ช่องทางเดียวบน eBay แต่คุณต้องมีทั้งอย่างโซเฟียที่เขาเป็นณปัจจุบันมีเว็บไซต์มี IG นะคะมีเว็บไซต์มี IG คุณอาจจะมีช่องทางของ LINE คุณอาจจะมีช่องทางของ Facebook ก็ได้นะคะเพื่อที่คุณจะสามารถรับรายได้หลายช่องทางถ้าวันนี้เราขายของบน eBay อยู่แล้วแน่นอนบน eBay เราได้รับรายได้จากต่างประเทศ IG Facebook หรือ LINE มันเป็นรายได้ที่เราขายอยู่ในประเทศแสดงว่าถ้าวันหนึ่งร้านเราบน eBay โดนปิด Account เราก็ยังมีรายได้ในอีกช่องทางอื่นได้เลย เพอยากจะบอกว่าใครชอบอ่านหนังสือนะคะคุณลองหาซื้อมาอ่านได้เลยแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบอ่านคุณสามารถเสาร์อาทิตย์นี้นะคะลองไปดู Netflix นะคะชื่อว่า GIRLBOSS นะคะเพมั่นใจว่าใครหลายๆคนจะได้รับแรงบันดาลใจนะคะทำให้เราเห็นไอเดียเห็นสินค้าแล้วก็นึกออกเลยว่าร้านเราเนี่ยที่ยอดขายเนี่ย ยังไม่ได้เติบโตเราควรจะปรับปรุงร้านของเรา keyword รูปภาพหรือ service การบริการของเราแบบไหนบ้างนะคะให้หนังเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจกับพวกเรานะคะเพมั่นใจว่าใครได้ดูนะจะประทับใจมากๆเลยแล้วก็จะแบบเติบโตขึ้นในธุรกิจบน eBay ค่ะวันนี้เพขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามกันนะสวัสดีค่ะ